แค่นอนคิดอะไรไปเรื่อยเฉยๆสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีค่ะ เหมือนมีเรื่องให้คิด <laughs> มันไม่เหมือนหรอก มันก็มีเรื่องให้คิด คิดอะไรเพลินไปหน่อย ขอบคุณทุกๆ follow นะคะ ปวดหลังอะอุ๊ยขอบคุณสำหรับ follow นะคะ โอ๊ยปวดคอตึง ตึงโป๊ะเลย สวัสดีค่ะ นี่เวลาตอนที่เมตตี stream เกม ตอนที่เมตตี stream เกม ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเมตตีพูดอะไรบ้าง เวลาเมตตี stream เกม ทุกครั้งที่เมตตีจะต้องแบบเมตตีจะสวัสดีทุกคนทุกครั้งนะ แล้วก็แม่มาแม่มาอ่าไม่ไม่ใช่ อยู่อยู่ข้างนอกค่ะอยู่ข้างนอก ต้องการคนนวดให้ไหม กลัวคนนวดมาซ้ำมาดิ ลบเลยนะลบใส่คืออะไรอะขอบคุณทุกคนสำหรับ follow นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ผมไปหน้าสถานีสนามบินครับขอนแก่นครับผมอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับลูกแม่นอนยัง แม่นอนแล้ว อันนั้นลูกลูก ลูกมาเข้าห้องน้ำเบี้ยวเลย ขอบคุณทุกคนสำหรับ follow ค่ะอืมต้องใส่แว่นต้องใส่แว่น ไม่ใส่แว่นไม่ได้เออเมตีจะถามว่า ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเวลาที่เมตี stream เกมแล้วเมตีพูดอะไรบ้าง เวลาที่แบบ stream เกมแล้วเมตีปกติเมตีก็จะสวัสดีทุกๆคนอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วตอนแบบตอนที่เมตี stream เกมเมตีก็จะแบบสวัสดีหลายภาษาหน่อย <laughs> สวัสดีหลายภาษาเพราะเกมที่เมตี stream อะมันเป็นเกมที่ต่างชาติเขาเล่นกันเยอะ เออแบบมีหลายภาษานะมีหลายที่เขาเล่นกันเยอะ ขอบคุณทุกคนสำหรับ follow นะคะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอยู่กับแมตตี้สักประมาณสิบสามนาทีเนาะ ประมาณสิบสามนาทีนะคะ เดี๋ยวจะลง stream แล้ว อะไรนะ เล่นแล้วเป็นไงครับ ก็น่าเบื่อ ดีแบบพอเราเล่นนานๆแล้วเราก็แบบเบื่อเหมือนกัน เพราะมันเล่นตลอด <laughs> เพราะมันต้องเล่นตลอด มันต้อง stream ตลอด ตอนนี้เมตตี้ก็เลยเลิก stream เกมมา มาไลฟ์คุยอย่างเดียว อืม ไลฟ์คุยอย่างเดียวดีกว่า เพราะถ้า stream เกมไปด้วยเล่นไปด้วยมัน มันทางเขาเรียกฐานคนดูมันไม่เท่าไหร่ ครับนอนพร้อมกันนะ ขอบคุณทุกคนสำหรับ follow นะครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นตีห้าป่ะ ตื่นสักหกโมงก็ได้ เหลือสิบสองนาที อดอีก อดอีกนิดครับ <laughs> หมายถึงใครอด หมายถึงใครอด นี่กัน เอฟ ซี เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ อยากกินอันนี้วะอยากกินแฮมเบอร์เกอร์อะ ร้อนนะเนี่ย ขอบคุณสำหรับ follow ค่ะ คุณนอนผมก็อาบน้ำนอนครับ ตอนเอ้ยแต่วันนี้เมตี้อาบน้ำแล้วนะ ข่าวอะไรนะคะ ไม่เข้าใจ น่ารักค่ะขอบคุณนะคะ อืม ขอบคุณทุกคนสำหรับ follow นะคะ พัก